โอเคนะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะผมก็สุ่มได้ปีกออนะแค่2 ครั้งนะครับ <laughs> ไม่รู้ผมจะขายพี่วินเขาดีทำไมนะวินปาร์คนะครับ ครับ ผมก็พี่เขาผ่อนวันละ10 บาทผมก็ไม่เป็นไรหรอก ไหนๆก็มีคนซื้อนะ อ้าว ต้อง parkbie เลย นี่นะ ก็อย่างนี้นะ บิวินก็ นี่ไง parkbie จัดไปนะตอนนี้ เตรียมตัวนะจากลาพิกอสกดไปแล้ว โอเคส่งไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะส่งกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะ ปีกลุงเสร็จไม่พอนะ เฮ้ยอ๋อ เล่น EVA กับเพื่อนอยู่นะเลยไม่ได้เล่นหรอกแต่เกือบกำลังจะเล่น <laughs> เมื่อกี้ในภาพ ในท้องเนี่ยเป็นเพื่อนผม เฮ้ยครั้งนี้สุ่มเยอะเว้ย เมื่อกี้สุ่มครั้งเดียวเองนะ <laughs> ได้คอลุงเยอะมาก คือจำนวนตรงนี้มันเยอะไงมันเลยสุ่มได้ปีกออสยากมากนะครับ แต่ผมปิดโพสต์ก่อน ได้ลูกอมเดียวเลย โอ้เฮอปีออสกันนึงอ่ะ รอบนี้เป็นรอบที่ผมสุ่มเยอะที่สุดเลย เมื่อกี้สุ่ม2รอบ งั้นก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ